เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับนี่วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire แล้ว นะครับวันนี้มาโหมดแรงใหญ่นะฮะนี่เปลี่ยนโหมดกันบ้างเดี๋ยวมันสิเบื่อนะครับผมนี่เอาละครับ มาในโหมดอะไรด่านอะไรไม่รู้เน็กเทอร่าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ มาไปลุยกันต่อ ไปลุยกันเลยสันดอกมาลุยกันตัวไหน <laughs> ไปห้อลงไปอันดับแรกมีตี้หนึ่งว่าใกล้ๆเราจังหวะนี้ได้คาตานะมาตรงนี้มีอะไรโอ้ M4A1 สวยอันนี้เกาะโอ้ได้เกาะหนึ่งคือบ่ได้เกาะสามนะวะเฮ้ยเมื่อกี้มันลงใกล้ๆนี่มันจังไดนี่ฮะ มันอยากมีปลาเค็มประเด็นกับเราหรือเปล่านะ เฮ้ยหาเก็บปืนก่อนปืนซาดบ่ทันได้มีอยู่นี่ แต่บ่มีปืนซาดนี่สู้เขาบ่ได้เด้นี่ เฮ้ยบ้านใกล้ๆว่ะเฮ้ยดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ตอกแตกตอกแตกไปแล้วบาดบูบาดบูบาดบูไปแล้วอุ้ยมี P90 พอดีครับผมเดี๋ยวมา P90 กับสกาละบัดทีนี้อุ้ยยังไงบาดบูบาดบูวิ่งเข้าไปเรียบร้อยโดนปาดเลือดลดครับผมจังหวะนี้เลือดลดแตกจ้อยห้าขวบบาดบูกูว่ายังไรเรียบร้อยหัวหลุดเอาตัวสองตัวสองอุ้ยเข้าหัวไปเพื่อนเอาไปกินเรียบร้อย ตายจ้อยอุ้ยตัวสามมาปะนี่มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนล่ะเฮ้ยยังไงฮะจังหวะนี้มันชุบเพื่อนหรือเปล่าอันนี้มันอยู่ใส่โอ้โหเรียบร้อยเอ้าไปใส่แล้วว่าตัวนั้นเนอะอยู่ไหนโอ้ยหลังเขาห้าหัวโอ้โหเรียบร้อยบ่ได้ยิงอยู่ มันไปเข้าหลังเสยบักฮานี่มันเหลี่ยมครับผมยังไงเพื่อนลุ่มมันแหม่ลุ่ม มันต้องจังสั้น มันต้องแบบนั้นล่ะเพื่อนเอ้ย อย่าปล่อยให้กูตายเด้อ สวยยา สวยจ้า ขอบคุณครับเพื่อนสุดยอดเก็บของก่อนเฮาแล้วก็พันยาก่อนตัว เอานะครับหลังจากพันยาแบบรวดเร็ว พันยาแบบโปรนะ <laughs> ห้าขวบ แล้วก็เก็บของกันต่อผม ของกับพันในหลายนี่เกาะกับพันในดีอยู่ เกาะหมวกยังไม่ครบเลยเดี๋ยว ต้องหาเก็บตามศพตามพื้นก่อนนะ อย่าเฝ้าอะไรไป เอาละหลังจากเก็บของได้จำนวนหนึ่งนะผมมีการเปิดประเด็นเกิดขึ้นอยู่ที่ สะพานฝั่งนู้นเฮ้ยมันงานอย่างโอ้ปานหัวอุ้ย59กับ48เลือดรถไหลอยู่ด้วยนั่นจังไงจังหวะนี้เพื่อนโอ้ยเฮ้ยบักฮานี่มันสีแลนขับมันสีแลนขับมัน ปักไอ้วอปะมึงตั้งไอ้วอทันเนี่ยแต่ว่ามึงอยู่กลางน้ำอย่างนี้บอกเลยว่าไม่น่ารอดจังหวะอู้กูชักแม็ก มึงมาจังหวะกูชักแม็กพอดีมากูรัดเลยกู รัดขออนุญาตรัดนะครับผมมึงไปใส่ เพื่อนออกมาสิขอเปิดหน้าหน่อยเอามาแล้วมึงกับมาทำไมอุ้ยเรียบร้อยเรือรถอุ้ยเรียบร้อยเพื่อนเอาไปกินโอ้ มึงคือลาดไว้ที ห่าขัวด่ามึง กูยิงดาวปุ๊บมึงก็ยิงมาเลยเนาะปรึด เรียบร้อยเอาไปกิน บ่ได้คิวเลย ได้แต่แอซิดหาขัว เฮ้ย ได้แต่ของกันยังดีวะไม่เป็นไรเอา กูจีย่างขึ้นทางถึงกูบ่ได้แล่นไปแล่นมา เนื่องจากหันจอไวเกินอ่ะนะมันเลยหันนอกแงกนอกแงก เกมมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะเวลาหันจอเนี่ย ถ้าหันเร็วปุ๊บมันหันปั๊บไปเลยอ่ะมันไม่ smooth นะ มันบ่ไปเรื่อย เอาละมาไปลุยกันต่อเก็บของแล้วดูเหมือนว่าเพื่อนจะโดนเปิดอีกแล้วเพื่อนจะโดนเปิดอีกแล้วจังหวะนี้ขอช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหเปิดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนยิงดาวเฮ้ยยิงไปบักหลายหมูเอาไปกินอีกแล้วห้าขวบเอ้าซ้ำมึงบ่ตายซ้ำมึงตายโอ้โหมันปั๊มไอ้วอตักไอ้วอขึ้นมาโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้มันชุบแล้วชุบอีกปักไอ้วอแล้วปักไอ้วออีกเอาดาวไปอีกรอบนึงดาวไปอีกรอบนึงโอ้โหปักไอ้วออีกแล้วมึงโอ้โหดาวไปอีกรอบนึงโอ้โหมึงคือดาวคักดาวเนี่ยเลยโอ้โหดาวโพดดาวโพเมียนยังไงฮะ เป็นแต่ได้คิวนะขอโบ้ได้ตัวเดียวนึงบอกโอ้โหไอ airdrop ก็จะลงมาเฮ้ย ขออนุญาตมาดูของก่อนแล้วกันนะผมตรงนี้มีอะไรจ๊ะขอดูโอ้ ศพเรานี่นะที่เรายิงตายแต่ว่าของมันหายไปหมดแล้ว <laughs> มูแมงเอาไปเบิดแล้วห้าขวดนะ ไม่เป็นไรครับผม เราก็จะกลับไปดู airdrop นะครับนี่ขออนุญาตนะจ๊ะ
ไปตรงนั้น
มูกูก็มี กุญแจอยู่เด้แต่มันบ่เปิดมันเป็น หามันอย่างโห <laughs> หาหัว เงืดหลายมีกุญแจแต่ไม่เปิดคลังแสงเพื่ออหย่างซันเดย์เพื่ออะไรอ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรเพื่อนโดนเปิดแล้วไปเฮ้า เอาละเรามาช่วยเพื่อนกันดีกว่าเมื่อกี้เพื่อนโดนเปิดอยู่แถวนี้นะโอ้มายืนเปิดอย่างโอ้มีสไนด้วยอุ้ยนั่นเด็มันอยู่ในบ้านเอามันแม่มูเอามันแม่มูยังไงจังหวะนี้เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยลาดเพื่อนคืนครับผมเอาอะไรมาตัวนึงวะห้าขัวยิ่งซุยๆคนด่ากระตายวะ <laughs> ห้าขัวมึงเอ้ย เอาละเอาเก็บของเราก็มาเบิ่งตรงนี้ด้วยแต่ว่ามันยังตายไม่หมดนะมาดูดิได้อะไรเนี่ยของมาแล้วของมาแล้วอู้ได้เข็มฉีดยาอู
ไปตรงนั้น
้ สวยงามปล้นเพื่อนมาแล้วเข็มฉีดยาครับผมจังหวะนี้โอ้ยมันอยู่ข้างบนมาเฮ้ย มันอยู่กับเพื่อนโอ้ยังไงบาสบูอ้อมไปแล้วจังหวะนี้อัพสกามาเฮา ไปเฮาที่จุดชมวิวข้างบนนะผมนี่ที่มีแผงโซลาร์เซลล์หลายๆน่ะนะไปเฮา โอ้แถวนี้มีกังหันลมเยอะแต่ว่าบักหานี้มันเห็นอย่างล่ะมันเห็นอย่างอยู่หลังไอ้บ่ยังไงเพื่อนเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปมันตายบ่มึงตายบ่โอ้โห เพื่อนเอาไปกินอีกแล้วจ้า เอาสวยงามให้มันซะ เอาแต่แอดซิดกับพ่อนี่เรา <laughs> เงืดไหลครับผม มาแถวนี้หมดหรือยังคนเหนือขอบวงนี่ ขอบวงนี่มันส่วนมากมันสิหลายอยู่ได้นี่เดี๋ยวนี้มันตึงนะมีแต่คนตึงๆคนมันเล่นเป็นเยอะแล้วนะมันชอบเล่นขอบวงกัน แปลว่าไปตามวงนะอุ้ยเพื่อนยิงดาวอีกแล้ววะอุ้ยอยู่ตรงไหนอุ้ยไอ้บอดิไอ้บอติหูโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเอาไปรับประทานครับผม ยังไงอุ้ยเพื่อบักเพื่อบักเพื่อโอ้โหข้างล่างนั่นไงมี mark อยู่มี mark อยู่บักเพื่อยังไงโอ้โหได้คิวบ่ล่ะหือ ได้คิวบ่ละหมอจังหวะนี้ มันหลบอยู่ใต้อันนั้นวะอุ้ยมึงออกมาอย่างอุ้ยมันจะยิงกูนี่เพื่อนเอามาเถอะแม่ก็บ่ได้ตึงเด้ล่ะอาจ๊ะ อาจ๊ะเจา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 ะไอ้บ่ ไม่ตายโอ้ยหลังเขามึงมาหยังมึงมาหยังมึงมาหยังล่ะเรียบร้อยใส่แตกโอ้ยเกือบตายกู วัดเกือบบ่สู่ห้าหัวมันได้เปิดก่อนนะเปิดก่อนได้ปูดนี่มันเป็นไหนเรียบร้อยสวยงามพันยาไปเฮาเอาละ เบิ่งของมาดูโอ้ย ของคือขี้กระตือ <laughs> ของบ่มีหยังเลยห้าหัวเอาไม่เป็นไรครับผมหาเขาวอเขาวงพุ่นอยู่แถวนี้ไรเสียแหละนี่ไปจ้าไปเข้าวงกันดีกว่า เพื่อนมีคนไหมล่ะแถวนั้นอุ้ยมีตัวเดินกับเพื่อนมาตอกแตกตอกแตกว่ะเฮ้ย ยังไงเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะเจ๊จังหวะนี้เอ้ยเหมือนจะมีคนเดินเข้าไปว่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหมเฮ้าบักเพื่อมึงเฮ็ดหยังอุ้ยมันเดินเต็มตีนเลยว่ะจังหวะนี้ยังไงทำอะไรกันอยู่หลังไอ้วอจ๊ะเฮ็ดหยังกันล่ะเฮ้ยมึงขอเปิดนานแน่อุ้ยมันดาวนึงแล้วมันดาวมึงสิไปได้มึงสิไปได้โอ้โหบ่ตายห่าหัวมึงมีโลตโอ้ย มันสวนทีเดียวตายเลยจังหวะนี้โอ้โหมึงบ่ปักไอ้วอก่อนเนาะห่าหัวดากมึงไอ้โอ้โหตายเลย โอ้โหเมื่อกี้แหมปืนยิงมันบักคักนะมันสวนเอากู 2-3 เม็ดกูตายเลยจังหวะนี้เมียมึงเอ้ยเรามูกูกับว่าสลาดซุบเลย ตายซะบักห้าขว ยังไงฮะเพื่อน3คนของเราโอ้โหทำงานกันขันแข็งมากครับผมตึงอยู่นะ อ๋อเพื่อนมาชุบแล้วโมโม่ thank you ครับผม ขอบคุณครับซุปชีวิตมาแล้ว HLDZ โมโม่ว่าซั่นเฮ้มาไปเอาของมาเดี๋ยว ไม่น่าจะทันว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมีคนลงข้างล่างไว้ข้างล่างเฮา มาเฮา บ่เป็นหยังเอาชีวิตรอดผู้เดียวทามูเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะผมตอนอยู่คนเดียวนะอุ้ยมีตัวอยู่ลงนาเล็กๆนั่นวะเฮ้ย นี่มันจอบยังล่ะจอบอิหยังล่ะอุ้ยอุ้ยบักเสือแดงบักเสือแดงมันแล่นมามึงหยังมึงสิไปไสมึงเปิดเข้าไปโอ้โห ปืนเบามากยิงนัดละ10มันน่าจะมีเกาะมันจะไปโอ้โห มันเปิด skill ไปอย่างรวดเร็วและรวดไวไปท่านผู้ชมนี่มึงเดี๋ยวมึงเจอกูปีนมาปีนมายิงโอ้โหทำไมมันไปไม่ได้วะตรงนี้ไปได้ไหมโอ้โหไปบ่ได้เสยห้าขวบ ไม่เป็นไรผมแต่ว่ามันเจ็บอยู่นะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอุ้ยวิกเตอร์ปืนคูมึงเจอกูแท้ นี่คิดมึงเจอคิดคู่กูแท้มึงใส่ละมึงออกมาแม่มันอยู่ใส่เมื่อกี้มันเงียบไปมันน่าจะอยู่หลังนี่แหละนี่แหละหลังมุมนี่แหละมึงขี่ไปไหนมึงนั่งเหียงเรียบร้อยตาย ยายบ่ละหือมึงอย่าจือบอกแล้วไอ้มันหูฟังเทพน้องอุ้ยมาอีกแล้วว่ะ มึงอยากถือบ่มึงอยากถือบ่มึงขึ้นมามึงเก่งอ่ะขึ้นมามึงอยู่ไสอุ้ยมันอยู่ข้างนอกว่ะท่านผู้ชมมันไม่ได้ขึ้นมาทางนี้มันขึ้นอีกฝั่งนึงมึงฉีไปแต่โอ้โหโดนกระทะมึงฉีไปแต่มึงออกมาเลยมึงออกมาละมึงโอ้โหเรียบร้อยครับผมแตกแล้วกูแลนก่อนกูอาจ้าโอ้โจเรียบร้อยครับผมเขาเรียกว่าการจูครับผมจังหวะนี้มึงเจอกูจูไปเป็นไง สวยงามครับผม ได้คิวมาอีกแล้ว2ตัวนะครับผมนี่เฮ้ยถึงเขามันยิงกูใจเย็นเดี๋ยวอย่าฟาวปนของก่อนโอ้ได้อะไรมาเนี่ยหู ได้ราฟาเอลกับM1014 ได้ลูกซองมา สวยงามพอได้อยู่นี่มาเราก็เอาลูกซองยัดใส่กระเป๋ายัดลูกบ่แม่นยัดใส่กระเป๋า ตอนนี้วงก็บีบเล็กมาแล้วนะข้างบนก็มีข้างซ้ายขวาก็มีโอ้โหบ่หูกูสิยิงมองใดก่อนเลยจังหวะนี้เอาเป็นว่ากูอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับผม ขออภัยถ้ามีคำหยาบนะครับผม <laughs> เพื่ออรรถรสในการชมนะจ๊ะนี่อย่าไปรอให้แบบเด้อโอ้ยยังไงเพื่อนเพื่อนโดนเปิดเพื่อนโดนเปิดเรียบร้อยเพื่อนโดนเปิดแล้วมึงเข้ามาแม่เพื่อนเข้ามาแม่ ได้การเดี๋ยวเฮาซุปเองโม นาน สุดยอดแล้วยังไงฝั่งนู้น ทรัพยากรมันขึ้นหลายแต่มันยิ่งไอวอเด่นโอ้ข้างบนนี่ก็มีมาตรงที่โหนไหม ตรงทางขวาก็มีโอ้ยมันแลนไปใส่มันวิ่งไปแล้ว บ่ทันวะปล่อยมันไปรถเนาะปล่อยมันไปรถ <laughs> ก็สิได้ปล่อยตัวมันออกไปใส่บ่ได้ออกไปก็ถึงยิงเนาะมันคนมันหลายเลย13คนนะผมน่าจะเหลือประมาณสัก3ตี้4ตี้ได้อยู่นะเอ้ยยังไงบาสบูโดนลุมว่ะบาสบูบาสบูบาสบูอุ้ยลาดคิวไปดึงตัวเรียบร้อยครับผม ได้การอุ้ยได้2ตัวเลยติวะเฮ้ย เฮ้ยได้2ตัวเสยอ่ะเฮ้ยหาขวดากมึง <laughs> ยิงมั่วๆได้2ตัวเสยเอายังไงมีตัวข้างบนวะเฮ้ย ยังไงล่ะเพื่อนเอามาแม่มาแม่ มันไม่ออกมาอุ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนโอ้โหมันบ่ตาย โคตรเจ็บแต่ว่าบ่ตายครับผม นำมันตัวตามมันไปเพื่อนตามมันไปอุ้ยยังไงฮะโมโม่โมโม่วิ่งไปแล้วอุ้ยตามไปจ้า มาแล้วครับผมตามโมโม่ไปจ้าโมโม่บอกว่าเดี๋ยวเปิดให้เบิ้งเดี๋ยวเปิดให้เบิ้งนี่ ยังไงฮะอุ้ยนั่นไงหลังไอ้บอหลังไอ้บอโอ้ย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 มันบาระเบิดสวนลงมาเฮ้ยยังไงฮะเจาะหรือเปล่าโอ้ยกระสุนเหลือ50นัดกูบ่เจาะดอก <laughs> 5 ขวดมาลึกระเบิดใส่มันดีกว่าครับผมปาระเบิดไปแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหมันไปนู่นแล้วครับผมปักไอ้วอ2ชั้นอยู่นู่น ว่ะ มึงเอาไปอีกลูกนึง เอาไปอีกลูกนึงจังไงจังหวะนี้ถึงไม่ถึงโอ้โหไม่ถึงครับท่านผู้ชมอุยุขวากับมี่โอ้โหเต็มที่เลยน่าจะเต็มที่ครับผมยังไงเพื่อนเปิดเข้าไปโอ้ยมึงออกมาอย่างมึงออกมาอย่างโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเอาไปสองโตเลยเหรอ กูบ่ได้ยักโตเลยตัวนี้ห้าหัวดาวมึงยังไงจังหวะนี้เพื่อนอยู่นู่นเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วยังไงบาสบูบาสบูกับบักเพื่อมึงออกมาอย่างโอ้ยเรียบร้อยเข้าหัวโอ้โห สวยงามป่นมูได้ครับผม ยิงผ่านช่องแคบมะละกา หัวปิวกับหมวกหลุดกันเลยทีเดียวเชียว อย่างว่าหัวปิวกับหมวกหลุด <laughs> หัวหลุดหมวกปิวสนัก เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอได้นัวอยู่นะครับตอนนี้ก็ Diamond 2เฮ้ยโอ้ได้การอยู่เอาละสรุปได้จาก kill เนี่ยโอ้ได้9 kill อยู่นะแต่ว่า assist 9นะ assist หลายกว่าหมูเลย ถ้าบ่ assist เลยนี่ขาไป18ตัวผมได้นี่แต่ว่าเพื่อนเราก็ kill ไป16นะ assist 6โอ้ damage ก็ใกล้เคียงกันอยู่ 5,400 กับ 2,600นะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ทางด้านล่างเด้อก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็คิดถึงทุกคนและกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย